อยู่บ้านแม่ จะตื่นเช้ามาถึงมอเช้าดูหมอก แต่จะง่วงนิดนึง ก็เลยมีเวลาตอนเช้าเยอะใช่ไหม จะลงไปกินโจ๊ก โกปี้กำลังจะลงมากินโจ๊ก เดี๋ยวจะถ่ายดู จะคล้ายๆแบบร้านสภากาแฟตอนเช้ามีไข่ลวกอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลืออีกก็จะลงไปบ้านก่อน ไปเอาชุดยาที่ตอนเราเป็นโรคตอนเป็นโควิด เราจะ เอาไปให้แม่ด้วยตอนเย็น ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง <coughs> เสียงแหบเลย เมื่อวานภูมิแพ้กำเริบตอนสามทุ่มครึ่ง ต้องลงไปกินยา แล้วคือบอกแล้วว่าถ้ากินยาดึกอะมันง่วง เช้านี้มันก็เลยแบบเนี่ย ง่วงตาปื้อๆ แล้วก็ไม่เป็นไร ก็อัดกาแฟเอา อดทนค่ะ เป็นคนแข็งแรง เดี๋ยวลงไปดูว่ามียาอะไรบ้างแล้ว เดี๋ยวไปซื้ออะไรเพิ่มเติม ว่าจะซื้อสเปรย์พ่นคอให้เขาหน่อย เพราะว่าเด็กเอาไปเล่นไหนก็ไม่รู้หายหมดละ โอ้ตอนเช้าๆเนี่ย หมอกเยอะแล้วรถก็เยอะด้วย เพราะว่าเขายังไม่จับเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รถสิบล้อเต็มเลยเนี่ย แล้วเราก็ ขับรถไปถ่ายไปจ้ะ อันตรายแค่นี้แหละ ถึงวัยได้กินอาหารเช้า แฮ่ๆนี่คือสภากาแฟของเราแท้เด้ เห็นไหมจ๊ะ อยู่ตรงทางขึ้นมอพอดี เมื่อก่อนเคยมารับอาจารย์บัวที่ร้านนี้ จุดรวมพลแม่บ้านไปลงเวลาหน้าตึกค่ะ เพราะว่า ไฟดับทั้งมอ แต่ว่าตึกเราอ่ะ เขาเอาเครื่องปั่นไฟมาลง มันก็เลยมีไฟใช้งาน แล้วก็ ไวไฟ แต่ตึกอื่นๆใดๆ ดับหมด แอร์เออไฟเฟยอะไรไม่ได้สักอย่าง ตอนนี้กำลังกลับบ้าน ไปดูแลคนป่วย เดี๋ยวไปซื้ออาหารให้ก่อน วิหน้าเงาดีมากเลยอ่ะ วันนี้ทาแค่เซรั่มอันนั้นกับ แป้งฝุ่นแป้งพับแต่ว่าก็ยังมีรอย สิวอยู่ดี เพราะว่านั่งเกาคันแกะ อุ้ยดีงามมากเลย แล้วก็ดูขนตาดิกระพรือมาก กระพรือกระพรือหัวแต่หัวนี่ยุ่งยุ่งจังเลยทำไมยุ่งขนาดนี้ <laughs> ไปแล้วขับรถ เวลาเดินไปไหนมาไหนแล้วคนมองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สงสัยคือ เขามองอะไรผมสีขาวหรือว่าเหมือนซอเขียงเจ๊เขียงหมู <laughs> ไม่รู้อะ อยากมองอะไรก็มอง สนใจไหมไม่ค่อย ไม่ได้สนใจนานแล้ว ตอนนี้มาซื้อผักให้คุณมีกิน มีชอบกินผัก อ่าเจอเลย วันนั้นมาหมดสต็อกเลยผัก อันนี้กลับมาละ เอาไปสักสองถุง โอเค ซื้อของก่อน รีบ finish จ้า อาหารและยา อันนี้ของเฮาไฟเขียวไปละ บ๊ายบาย กลับบ้าน นี่แค่จิบจิบนะ ยังไม่ได้ทันถึงขั้นซื้อของเข้าบ้านนะ เต็มตะกร้าละ
นั่งเล่นนอนเล่นอยู่หน้าห้องคนป่วยก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นบ้านไปนอนคนเดียวข้างบน ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ นั่งเล่นตรงนี้ไปก่อน น่าจะนอนนี่สักอาทิตย์หนึ่งอะจ้ะ หาข้าวหาปลาดูแลกันไปนะจ๊ะ ไม่ได้ตัดมากี่วันแล้วก็จำไม่ได้เลย เฮ้ย เบอร์เนาหนังสือไม่อ่าน หัวมันเริ่มฟูเนี่ย แค่ห้าหกเดือนเอง ต้องไปยื่นใหม่ก่อนเนี่ย หัวเถิกจังเลยจ้า โอ้โห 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 เหล็กงานที่เหงือกอะดีจังเลยอะ ยิ่งไกลมองเหล็กยิ่งลวดยิ่งยาวเก่ง เข้าดีจัง ยิ้มปุ๊บ เนี่ยหน้ามันหุบ อันนี้มันหุบเข้าไปเยอะเลย รู้สึกเหมือนคนแบบปากหุบเข้าไป ดิปากมีนิดเดียวหน้าเบลอเตอปากหุบนิดเดียว <laughs> คุยอะไรเยอะๆ โอเคแค่นี้แหละ ฝันดี